คีย์ A minor ครับผม ต่อไปเป็นคีย์ B flat minor ครับผม ต่อไปคีย์ B minor ครับผม ต่อไปเป็นคีย์ C minor ครับผม ต่อไปคีย์ C sharp minor ครับผม ต่อไปคีย์ D minor ครับ ต่อไปคีย์ E flat minor ครับผม ต่อไปคีย์ E minor ครับ ต่อไปคีย์ F minor ครับผม ต่อไปคีย์ F sharp ครับผม ต่อไปคีย์ G minor ครับผม ต่อไปเป็นคีย์ A flat minor ครับผม